เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คณะเจ้าภาพและสาธุชน ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสร้างโรงครัว และหอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร โดยคณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยความปลื้มใจที่ได้สร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา และเชื่อมสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์ สำหรับคณะประธานทอดผ้าป่าสามัคคี เดือนกุมภาพันธ์ ได้แก่ กัลยาณมิตรวัฒนา กัลยาณมิตรปทุมวัน อุดมภักดีพงศ์ กัลยาณมิตรทรงศรี ทรงมณี กัลยาณมิตรนาวาตรีหญิงทันตา อิ่มวงทรัพย์ และงานบุญในครั้งนี้ได้กราบนิมนต์พระอาจารย์เกรียงฤทธิ์ สิริธโน เป็นประธานสงฆ์ เมื่อเริ่มพิธีกรรมคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงาน บรรยากาศภายในงานอบอวลไปด้วยความสงบและเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และผู้มีบุญทุกท่านต่างพร้อมใจกันนั่งสมาธิกลั่นใจเพิ่มพูนความบริสุทธิ์ผ่องใส นำใจมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตามหลักวิชา จากนั้นเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยเรียนเชิญกัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรปทุมวัน อุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาไทย พร้อมทั้งกราบนิมนต์คณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณีนำกล่าวคำถวายโรงครัวและหอฉันคุณยายอาจารย์ ทางด้านกัลยาณมิตรนาวาตรีหญิงทันตาอิ่มวงทรัพย์นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ลำดับถัดมากัลยาณมิตรอนงงามภูลสุขนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกัลยาณมิตรสำรวยเมฆวรวุฒินำกล่าวคำอธิษฐานจิต หลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อนำไปสร้างโรงครัวและหอฉันคุณยายอาจารย์ ซึ่งบุญนี้เป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก เพราะเป็นการสร้างโรงครัวจัดเตรียมภัตตาหาร ถวายแด่พระภิกษุสามเณรและจัดเลี้ยงสาธุชนที่มาสั่งสมบุญ ดังนั้นผู้ที่มีส่วนในการสร้างโรงครัวแห่งนี้จะได้บุญอย่างต่อเนื่อง ทุกมื้อ ทุกวัน และแม้ละโลกแล้ว บุญนี้ก็ยังส่งผลตลอดกาลยาวนาน และงานบุญในครั้งนี้ก็ได้สัมภาษณ์ท่านประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ที่มาทำบุญทอดผ้าป่าในวันนี้ ก็รู้สึกปลื้มปิติยินดี เวลาทำบุญเนี่ยจะคิดถึงแม่เป็นอันดับหนึ่ง เพราะแม่เขาเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม บุญนี้จะยกให้แม่หมดทุกบุญเลย เวลาไปทำบุญที่ไหน ตั้งแต่ใส่บาตรเช้ามาตื่นใส่บาตรทุกวัน เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยบั้นปลายชีวิตเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นอกจากบุญเท่านั้นที่ช่วยตัวเราเองได้
ครั้งแรกที่ได้เป็นประธานทอดผ้าป่าก็รู้สึกปลื้ม แล้วก็ตอนที่ได้วางพระไตรลงอะค่ะ ก็รู้สึกขนลุก มันเป็นความรู้สึกที่ ไม่สามารถที่จะ พูดได้เลยอะค่ะ เพราะว่ามันมันรู้สึกสั่นสะเทือนข้างในจริงๆค่ะ รู้สึกว่า โชคดีมากๆค่ะ ที่ได้มาอยู่ในครอบครัว ของคุณแม่นะคะ ก็ ทำให้เราได้มีโอกาสได้ทำบุญ เยอะมากๆเลยค่ะ คุณแม่จะมาบอกเกี่ยวกับบุญในหลายๆบุญทุกๆบุญเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ คุณแม่บอกว่าถ้าว่างก็ให้รีบมาทำบุญ เราก็ทำตามคุณแม่ค่ะ ที่คุณแม่บอก รู้สึกว่าใจอะค่ะ อยากที่จะทำ โดยที่ ไม่มีข้อแม้ใดๆเลยค่ะ ไม่ว่าการหาเงินจะยากลำบากยังไงนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะ ทำมากทำน้อยก็ถือเป็นการสะสมบุญค่ะ แล้วก็มีวันที่ได้ทอดผ้าป่าก็ถือว่าสำเร็จแล้วค่ะ